ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า นะธรรมะรับอรุณครับ นะโตท่าตูม นะพบกันเช่นเคย นะ ต้องพูดเรื่องธรรมะบ่อยๆนะเพราะว่า จิตใจมันวอกแวกนะ ถ้าเราไม่ใช้หลักธรรม คำสั่งสอนของพุทธเจ้า นะมาเป็น เครื่อง ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะ ให้ ความคิดนะฮะ หรือว่าจิตของเรานี่ นะคลุกเคล้ากับหลักธรรม นะ อยู่ตลอดเวลานะก็จะทำให้เรา นะรู้สึก นะเข้าใจนะฮะเข้าใจโลกเข้าใจ จิตใจเรามากขึ้น นะนี่คือสาเหตุที่ทำให้ ทำไมจะต้องศึกษาหลักธรรม นะเพราะว่าทุกวันนี้ โลกภายนอกนะฮะวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> วุ่นวายจากการทำมาหากินนะฮะ ปากกัดตีนถีบ นะหลายคนไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองมีความทุกข์ <laughs> วุ่นวายกับการทำมาหากินนี่แหละ นะเพราะนั้นมนุษย์นะครับ นะรวมทั้งพระพุทธเจ้า ก็พยายามหา แสวงหานะฮะโมกขธรรม นะความจริงของชีวิตนะฮะ <laughs> ว่าเรา มาอย่างไรเนาะทำไมมันถึงทุกข์แท้อะไรเงี้ย นะก็เกิดคำว่าศาสนาทีแรกก็เกิดจากความเชื่อ นะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรเงี้ยธรรมะก็คือธรรมชาตินี่แหละครับ นะบางที นะมนุษย์ไม่รู้จัก <laughs> รู้อยู่นะฮะแต่บางทีก็แค่ท่องจำแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกลงไป นะศึกษานะหลักธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหลัก แก่นแท้ ของศาสนาพุทธเราที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบ นะอริยสัจสี่นะความจริงสี่อย่างความจริงสี่เรื่อง นะที่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎนี้นะครับ นะแต่ว่า พระพุทธเจ้าเรียบเรียงให้เราได้เข้าใจ นะมากขึ้น นะถ้าพูดถึงในเรื่องของศาสนา ความหมายเนาะ ความหมายแล้วก็ความสำคัญ นะศาสนาก็เกิดจากความเชื่อ นะเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ นะใช้หลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อพบความสุข นะเป้าหมาย happiness นะ happiness นะความสุขแล้วก็หลุดพ้นจากความทุกข์ นะคงไม่หลุดนะฮะ <laughs> เพียงแต่ว่าให้เราเข้าใจนะในหลักนะธรรมะที่ควรรู้นะคำว่าทุกข์ตัวแรกนี่ นะเราจะได้มีความทุกข์น้อยลง นะพบกับความสุขมากขึ้น นะถือว่าทุกคนปรารถนา นะไม่มีใครอยาก อยู่กับความทุกข์นะความโศกความเศร้าตลอด นะอยากมีความสุขด้วยกันทั้งนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนปฏิเสธ <laughs> เรามาดูศาสนา ที่สำคัญ ในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็มีแหล่งกำเนิดในทวีปเอเชีย นะเอเชียตะวันออกก็มีศาสนาชินโต นะศาสนาขงจื้อ ศาสนาเต๋า นะแล้วก็มาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือประเทศไทยเรา นะเอเชียใต้เนาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศาสนาอิสลาม นะ ศาสนาคริสต์ ศาสนายูดาห์นะครับอันนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ เอเชียใต้ นี่นะศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่ประเทศอินเดียนะฮะ ซึ่งเป็นศาสนาที่ พระราชบิดานะพระมารดา ของพระพุทธเจ้าแม้แต่พระพุทธเจ้าก็นับถือศาสนา นะก่อนที่จะเป็นศาสนาพุทธเนาะ ก็เป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็มีพระพุทธศาสนาศาสนาซิก ศาสนาเชน นะครับ ศาสนานี่ นะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ที่เรา นับถือกันนะในหลักคำสั่งสอนนะ หลัก นะผมใช้คำว่าหลักคำสั่งสอนเนาะนะศาสดา นะเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ หลักคำสอนก็คือข้อปฏิบัติ แล้วก็หลักคำสอนของศาสนา นะสาวกนะฮะก็คือผู้สืบทอด นะผู้นับถือ ผู้ที่ศรัทธาและก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา นะย้ำเลยนะฮะผู้นับถือ นะ ศรัทธานะใช้คำว่าศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติเอา หลักคำสอนนั้นมาปฏิบัติ นะ ศาสนสถานก็คือสถานที่ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนา นะศาสนาพิธี นะศาสนาพิธีเนาะพิธีกรรมทางศาสนา แล้วก็ข้อปฏิบัติที่สืบต่อกันมานะประเภทนี่สำคัญเลยนะฮะ ประเภท ของศาสนา หรือหลักความเชื่อตอนนี้ก็จะมีอยู่2แบบ นะ มี2แบบนะครับย้ำนะฮะ ตัวแรกเลยก็คือเทวนิยม นะศาสนาที่นับถือพระเจ้า เห็นไหมฮะ เทวนิยม และเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก นะ นี่คือว่าเทวนิยม นะ เอกเทวนิยมเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว แล้วก็พหุเทวนิยมเชื่อในพระเจ้าหลายองค์ นะ พระเจ้านะ แล้วก็อีก ประเภทหนึ่งครับอเทวนิยม ศาสนาที่ไม่นับถือพระเจ้า นะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมก็คือกฎการกระทำนี่แหละฮะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เน้น ในชาตินี้นะฮะในภพนี้ <laughs> เปรียบเทียบกันนะครับมีการเปรียบเทียบกันให้ชัดเจนขึ้น นะ เทวนิยม นะเชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลก นะ แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าประทานหลักศีลธรรมและกฎหมายให้เชื่อและนับถือพระเจ้า นะให้อุทิศตนแก่พระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เพียงพระองค์เดียว นะคุ้มครองและให้รางวัลแก่คนทำ นะทำดีแล้วก็ลงโทษคนทำชั่ว นะอันนี้ฝ่ายเทวนิยมนะฮะที่นับถือพระเจ้า นะอย่างพระเยซูคริสต์นะฮะ นะ ก็ เอกเทวนิยมเนาะ พหุก็คือมากกว่านั้นก็คือพราหมณ์ฮินดูเนี่ย นะมีเทพเจ้าหลายองค์ <laughs> ผมไม่ลงรายละเอียดนะฮะ ตัวที่สองนะครับเปรียบเทียบเนาะอเทวนิยม นะคือไม่มีพระเจ้านะ เชื่อเรื่องกรรมสร้างตามเหตุและผล นะอันนี้เขามีเหตุมีผลนะ ไม่ได้เอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ นะก็เป็นหลักความเชื่อนะไม่ได้ไปโจมตีอะไรใคร ศีลธรรมและกฎหมายเกิดจากการศึกษา นะ ก็ต้องมีคนหมู่มากเนาะการอยู่ร่วมกัน นะกฎหมาย นะก็เรียกกฎศีลธรรมนี่แหละครับผม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรประมาณนี้ <coughs> อันนี้เห็นภาพชัดเจนนะฮะ ถ้าทำไม่ดี นะ กฎต่อไปก็คือกฎหมาย นะที่จับคนไปขังคุกอะไรเงี้ย <laughs> ทำไม่ดี อันนี้ กฎของ การอยู่ร่วมกันนะเป็นคนหมู่มากนะเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดนะฮะแล้วก็เป็นประเทศนะ ก็ต้องมีกฎหมาย นะที่ทุกคน ต้องเคารพนะฮะนอกจากกฎของศีลธรรมแล้วฮะ กฎหมาย ศีลธรรมนี้ก็เป็นกฎหมายอันหนึ่งนะฮะ5 ข้อเห็นไหมฮะปาณาติปาตาห้ามฆ่าสัตว์ นะ อทินนาห้ามลักขโมยใช่ไหม <laughs> แล้วก็กาเมสุมิชานะ อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นเขา <laughs> ผัวเมีย <laughs> เดี๋ยวมันจะเกิดการฆ่ากันเหมือนน้องพรนะฮะ โอ้ยอะไรกันนักหนา ต้องมาถอนของที่สุรินทร์ โอ้คนเดียวก็เหนื่อยแล้วนะครับอันนี้น้องเขามีหลายคน เนี่ยมีผัวหลายคนนะฮะ <laughs> ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะเห็นไหมครับนี่คือกฎของศีลธรรม นะพอ กฎศีลธรรมไม่สามารถยับยั้งนะ การกระทำได้ นะไม่มีเหตุผลแล้วฆ่าแกล้งกัน เอาไปฆ่าติดคุกติดตารางกันไปนะตามกฎหมายกฎบ้านกฎเมือง กฎโลกนะฮะ <laughs> นะฮะหลักศีลธรรมไม่มีศีลธรรมก็คือหลัก นะกฎหมายชนิดหนึ่ง ที่ ให้มนุษย์นะได้ ใช้ในการ นะดำเนินชีวิตนะอย่างถูกต้อง ไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขา นะครับ <laughs> ให้พิสูจน์ก่อนจึงเชื่อ เห็นไหมฮะอเทวนิยมนี่ นะเหมือนศาสนาพุทธเรานี่แหละครับ นะให้พิสูจน์ก่อนจึงเชื่อ นะ ให้อุทิศตนแก่ตนเอง โลกและสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะแล้วก็เสื่อมไปตามกาลเวลาเห็นไหมฮะ หลักเปรียบเทียบระหว่างเทวนิยมกับอเทวนิยมนะเราเห็นชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการ เปรียบเทียบนะให้เราได้เห็นว่า หลักความเชื่อหรือศาสนา นะคืออะไรนะครับนะเราต้องตั้งโจทย์ตัวนี้ก่อนนะฮะตั้งธงขึ้นมาก่อนว่า นะไม่ได้เชื่อแบบงมงายนะ เชื่อแบบไม่มีเหตุมีผล นะก็เลยทำให้เป็นคนที่ นะบางคนก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> อ้าวก็มีให้เราได้เห็นอยู่นะเยอะแยะมากมายนะครับนะก็คงไม่ลงรายละเอียดลึกนะคลิปนี้เราคุยกันในเรื่องของหลักความเชื่อ หรือศาสนา religion นะฮะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาลงรายละเอียดลึกว่า ศาสนาที่ นะได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะเอาศาสนาพุทธเราก่อน นะเป็นศาสนาที่ นะเป็นหลักความเชื่อนะฮะนะไม่มีพระเจ้า นะมีแต่หลักคำสอน ซึ่งสามารถเอาไปปฏิบัตินะให้ ชีวิตนะคือ ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่ นะพระพุทธองค์เชื่อว่ามนุษย์มีศักยภาพนะที่จะสามารถดลบันดาลความสุขให้กับตัวเองได้ นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ นะไม่มีใครมาสั่งการ นะให้เป็นอย่างโน้นให้เป็นอย่างนี้นะ นะมนุษย์มีความสามารถที่สามารถบันดลบันดาลความสุขให้กับตัวเองได้ นะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม